คุณแทนไปรอบหนึ่ง โอ๊ยทำไมอ่ะ เมาส์เกียร์ ไม่นะ โอ๊ย ทุกคนเมาส์มันไม่ให้เกียร์ เออไม่เล่นแล้ว อ่า หัวใจอ่ะ หัวใจอ่ะ อ่าอ่า อ่า อ่า กาเบเกอร์ให้ใครก่อนนะ ไปเร็วๆเมาส์รีบๆรีบๆ เอ้ยค่ะเบเกอร์ไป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  เรารู้ว่าเราจะมาผ่อนคลายได้ยังไง ไม่ทันละไม่ทันละจริงๆ เหนื่อยเลยอะเจอเมาส์แบบนี้แล้วเกียนเหนื่อยจะพูดเลยว่าเกียนเหนื่อยมากนะ โลเอาได้โลเอาไม่ได้อะสิเดี๋ยวผมขอจุ่มมาได้เลยค่ะคุณโบ เกมนี้เมาส์มีปัญหางานไปลงแรงของใครที่ ที เอฟ ที เลย <laughs> แบบแบบไม่ลงแรงสิอย่าพูดว่าลงแรงไปเล่น ที เอฟ ที แบบปกติอะที่ไม่ใช่ลงแรงอะ เนี่ยเราก็คุณแทนอีกแล้ว เกนเหนื่อยอะเกนเหนื่อยกับเมาส์อะ โอ้ยจะหยิบไม่ได้จะหยิบอันนี้อะ นาฟิลิ ตัวโกงเหรอตัว meta เหรอ ตัว meta พร้อมเหรอ โอ้ย ทำตัวไหนดีทุกคนโอ้ยเมาส์ โอ้ยไม่เก็บเหรอได้ปะ โอ้โอ้โอ้อ้า อ่า โอเค มาเปลี่ยนเมาส์ใหม่ <laughs> รอด เอ้ย ขอ ขออีกสักตาได้ไหมอ่ะ ขออีกสักหน่อยได้ไหมอ่ะ กดสุ่มดี โอเคเกียร์เปลี่ยนเมาส์แล้วเกียร์เปลี่ยนเมาส์แล้วทุกคน เกียร์เปลี่ยนเมาส์แล้ว ชนะแล้ว ชนะเฉย